เฮ้ยโยวันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า POISON DRINK นะ ภาคต่อเหมือน Candy Poison นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็มาเล่นดูซะหน่อยฮะ รูปแบบเกมก็เหมือนๆกันนะฮะ จะเป็นผู้เล่นสองคนนะ นั่งหันหน้าหากันนะครับ รู้สึกว่ารอบนี้เล่นเป็นคู่นะ ไปเริ่มเกมซะหน่อยฮะ อุ้ยอุ้ยคนนี้ตึงคนนี้ตึง เหลือสองแก้วสุดท้ายฮะยังไง พี่ว่าน้องคนนี้ชนะเบคอน พี่เชียร์เบคอนนะ ยังไงสิ เหลือน้ำสองแก้วฮะ แก้วไหนมียาพิษ สู้ๆเบคอน กินไปแล้ว โอ้โห เบคอนตาย <laughs> โอ้เสียใจ โอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้โห น้อง ไม่น่าเลย มาเดี๋ยวพี่จะเล่นซะหน่อยฮะ โอเค มา มีคนมาแล้ว let's go เกม start in หนึ่งวินาที โอ้โห Pick a drink to poison โอเค งั้นพี่จะเลือก สิบสามไป เรียบร้อย เราไม่ต้องวางยาเขานะ Start match มา น้อง พี่เลือกเอาเบอร์สี่อะ ดื่มสักหน่อย สดชื่นไหม อ่า สดชื่น ยังไงน้อง เฮ้ย น้องเขาเลือกตรงหน้าฮะ สดชื่นเหมือนกันนะ drinking กำลังดื่มฮะ เอา เบอร์ห้าไหมเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า สดชื่น ชื่นใจเหลือเกินนะน้ำเปล่าอะ ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยาพิษนะครับ อือหือ มา โอ้ อันไหนมันมียาพิษวะเนี่ย เอายี่สิบสี่ไปชึบ กำลังดื่ม อ่าปลอดภัยครับ เฮ้ย ตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอา พี่เลือกยี่สิบสองแล้วกันนะฮะ ยังไงปลอดภัยอยู่ มาสิน้อง รู้สึกว่าน้องก็จะเลือกตรงแต่ริมๆนะ เขากำลังเขาอาจกำลังล่อผมให้มาอยู่ตรงกลางก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เฮ้ยน้องน้องวางยาแก้วไหนเนี่ยเออยี่สิบไป เฮ้ย อย่าบอกโอ้ยอย่าบอกนะว่ายังปลอดภัยอยู่ ชึบหืม โอเคครับตอนนี้แถวแรกหมดเกลี้ยงไปแล้วนะ เออพี่เลือกอะไรดีอะเอาสิบเจ็ดไปชึบ ปลอดภัยไหม ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย ยังไงน้อง เฮ้ยคือน้องเขาไม่เลือกตรงหน้าผมเลยอ่ะอย่าบอกว่าน้องเขารู้นะเนี่ยว่าข้างหน้ามันมีพิษเนี่ย เอาสิบเอ็ดป่ะ ปลอดภัยไหม ชึบโอ้ยังปลอดภัยอยู่ฮะ อือหือ เฮ้ยมันมียาพิษไหมวะเนี่ยโอ้โหน้องก็ไม่โดนสักที เฮ้ยเอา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  เอาเบอร์เร็วดีวะเนี่ย เอายี่สิบสามไหม สดชื่นไหมสดชื่นอยู่ อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย sorry นะน้องฝันดีครับ แก้วนั้นไม่มียาพิษ โดนไปแล้ว แองจิลูเจ็ดศูนย์สองพี่ขอเล่นด้วยนะจ๊ะ เอาพี่จะเลือก เอาตรงหน้าน้องเลยฮะสิบแปดไป รอบนี้เป็นน้ำเปล่าหมดเลยเนาะ มาเออคนสวยพี่เปิดก่อนเลยกันนะ เอาตรงกลางไหมสิบห้า ปลอดภัย เฮ้ยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย โอ้ยแก้มือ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 ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม <laughs> โอ้สุดยอดน้องแก้วเดียวพี่ร่วงเลย โอ้เก่ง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 หรือว่าพี่โง่วะเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาพี่เอาจะเอาตรงกลางมั้งนะเบอร์สิบป่ะ มันคงไม่มีรอบสองติดหรอกนะที่พี่จะแพ้เนี่ยไม่มีทางอะ ยี่สิบ ชึบ ยังไงสิโอ้ save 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 โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมดนะ โอ้ มา พี่ขอเลือก ยี่สิบสองครับ สดชื่นไหม สดชื่นอยู่ อย่านะน้องพี่วางยาพิษตรงกลางเอ้ย น้องก็ไม่เลือกตรงกลางเลยอะ save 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 เราจะลองเปิดประเด็นก่อนไหมเอาเบอร์สี่ชึบ อุ้ยปลอดภัยอยู่ฮะ ยังปลอดภัยก็ดี เดี๋ยวพี่จะกินตรงหน้าน้องบ้างนะเอาเป็นเบอร์สิบสองฮะชึบ ยังไงสิ save เฮ้ย นี่เดียวนี่เดียวนี่เดียว เราต้องหลอกล่อน้องเขาให้น้องเขากินตรงกลางนะ เอาเป็นพี่จะเลือกเบอร์หนึ่งไป ยังไงสิ เฮ้ย ปลอดภัยโย อย่านะน้อง ถ้าน้องเรียบร้อย เรียบร้อย bye bye คนสวย poison นะ พี่ขอโทษนะน้อง แต่ว่าพี่ต้องวางยาพิษนะน้อง มา เล่นด้วยกันไหม มามามา สวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย โบชิ โอเคมา น้องโบชิเล่นกันสักหน่อยนะ โบชิ พี่จะเลือก เบอร์สิบสองแล้วกันครับ ชิป เอา พี่จะเลือกหน้าตัวเองบ้างนะ สิบเก้า คุณกำลังดื่มน้ำเปล่าอยู่ แน่จริง เฉียดเฉียด เกือบเกือบเกือบ พี่เกือบ one turn kill แล้วเมื่อกี้นี้ มา น้อง แน่จริงกินแก้วตรงหน้าน้องสิ เอาพี่จะเลือกสิบสี่ ดูเชิงเขาสักหน่อยอะ กินไหม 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 ไม่กิน โอเค วันนี้เรามีเบคอนเกิร์ลมาเป็นผู้ชมสองคนนะครับ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะ เอาเป็นยี่สิบสองครับ มา save โดนไหม อุ้ย ไม่โดนไหม มา เรามาวัดความแข็งกันหน่อยฮะ น้องโบชิ หมายถึงคอแข็งนะครับ คอแข็ง ดื่มน้ำเก่งนะ ดื่มน้ำเก่ง ไม่ใช่อย่างอื่นนะ save สิบสอง ปุ๊บ อืม นิดเดียว เราจะต้องล่อน้องเขาให้กินข้างหน้าน้องเขานะ ถ้าเลือกแถวนี้น้องเขารู้แน่เลย อย่าไปเชิงเยอะ เบอร์สาม save ยัง save อยู่ โดนไหมอุ้ย อืม เฉียด แก้วเดียว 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 คือพี่จะทำให้มันไม่ว่างเลยกันนะ เดี๋ยวน้องเขารู้นะ เอาเป็น เลือกยากเว้ย ยี่สิบป่ะ เราก็ไม่อยากโดนวางยาพิษนะฮะ แต่เราอยากวางยาพิษน้องเขามากกว่า เลือก อุ้ย เรียบร้อย ฝันดีน้อง กู๊ดบาย สนุกมากครับ น้องโบชินะฮะ ตอนนี้พี่ก็ชนะมาสองเกมติดแล้วนะ มา มีใครเล่นกับพี่ไหม สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรเอ่ย น้อง ชิโซ่เหรอ มา เบคอนเกิร์ลชิโซ่ฮะ เอาไงดีวะเนี่ย เอา คิดหนักเลย เอาสิบแปดไปสิบแปดสิบแปด อืม save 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 โอ้ย save อยู่ มาเอาเบอร์นี้เบอร์นี้โดนอุ้ย เอาละ น้องคนนี้ตึงมากเหลือสี่แก้วแล้วอะ เอาละเอาละเอาเอาเอาเบอร์เลยดีวะเอาเอาเอายี่สิบสามไหม save ไหม save ไหม save โอ้ย มาน้อง ถ้าน้องไม่ดื่มเนี่ยพี่แพ้แล้วรอบนี้ มา แก้วนี้อุ้ยเรียบร้อย ฝันดีครับน้องคอยสั้นนะ น้อง น้องบอกเลยว่าน้องตึงมากฮะ น้องเชสซี่ฮะ เล่นกันจนเหลือสองแก้วสุดท้ายอ่ะสุดยอด เก่งเก่งมากอะชื่อโออะโอเคอ่านไม่ทันนะ พี่จะเลือก สิบสามไป เอาวางยาพิษตรงหน้าสุภาพบุรุษคนนี้เลย เราต้องโชว์ไปอะปุ๊บ เขากินตรงกลางนะ เพราะฉะนั้นพี่จะกินหน้าเขาเบอร์เจ็ด save เฮ้ยเอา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 ดิเอาดิเอาดิ เราต้อง ล่อเขานะยี่สิบไป save อยู่ กินสิแน่จริงกินสิหน้าตัวเองเนี่ยเฮ้ย ไม่กินเว้ย เอายี่สิบเอ็ดไป save กินกินกินแก้วนี้กินกินสิโว้ย โอ้ย แสดงว่าเขารู้แล้วว่า แก้วนี้มียาพิษนะเพราะฉะนั้นพี่จะเล่นโซนนี้แทนนะ เอาเป็น ยี่สิบสองไป เอาโซนนี้ก่อนนะ save save อยู่ กินกินกิน อืมเฮ้ยเขากินแก้วไหนวะมองไม่ทัน คือเขาเลือกเร็วมากเลยอะ เอาเบอร์สามไหม save save อยู่ แก้วนี้แก้วนี้แก้วนี้อืม โอเคตอนนี้เขารู้แล้วผมว่าคนนี้เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าแก้วนี้มียาพิษนะ เอาเป็นเบอร์ห้าไป save ไหม save อยู่ อ้าว แสดงว่าเขาก็วางตรงหน้าพี่เหมือนกันนะลองยี่สิบสามอะ save มา เฮ้ย เฮ้ย คนนี้เขาใจถึงว่ะ คือเขาไม่คิดเลยอ่ะ มาดิ เล่นเกมเร็วใช่ไหม จัดไป วัดใจกันไปเลย มาดิ เกมเร็ว จัดให้ ใครจะอยู่ อุ้ย เรียบร้อย สวัสดีน้อง เล่นเกมเร็วกับพี่อะล่วง เฮ้ย คนนี้ใจมันได้ว่ะ แบบว่ายกซด ยกซด ยกซดเลยอะ โคตรเก่งอะ อืม สนุกครับ สนุก สนุก สนุกฮะ